อยากไป <laughs> มันบ่อยากไป <laughs> ก็สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ จะเอาความสวยงาม มีเวลาอยู่ ยายก็ได้ มีเวลามาส่งภาพอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ตอนเช้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ ยายจะไปเที่ยวก่อน โอกาสก็มีหลายอยู่ แต่ว่าบ่ไปว่ามันบ่มี เขาบอกว่าหน้าฝนยังค่อยไปซั่น เลยหน้าฝนก็เลยเตรียมตัวเนาะ เตรียม ไปให้มันสนุก มันก็อาจจะสนุกเนาะ เราจะไปด้วยความสนุกสนาน เป็นวันที่จะไปเที่ยวซะก่อน เพราะว่ามื้ออื่นก็เตรียมตัวเนาะ ยายเพิ่นมักไปนำวัดน่ะนะ มันก็เลยขัดกับความสวยงามมาให้เบิ่งเนาะ มาปันหมู่เบิ่ง โอกาสก็มีหลายอยู่ แต่ว่าบ่ไปว่ามันบ่มี เขาบอกว่าหน้าฝนยังค่อยไปซั่น เลยหน้าฝนก็เลยเตรียมตัวเนาะ เตรียม อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไปว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยัง กะลูกเขาจะอยากพาไป ก็เลยไปซะก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันจะสวยงามมาก เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูแล้งมันจะบ่มีน้ำ เพราะว่าช่วงนี้มันจะสวยงามมาก เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูแล้งมันจะบ่มีน้ำ ฤดูฝนน้ำจะตกแล้วก็สวยงาม ใครไปเที่ยวฤดูนี้ก็จะเห็นว่าไปฮอดภูทอกเลยไป หยังล่ะ อันหินสามวา จั่งซี้เนาะ อันยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไปว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยังสวยงามอีหลี เขาก็เลยว่าหาโอกาสเนาะ หน้าแล้งยายก็ว่าอยู่ดอก แต่ว่าเขาว่ามันบ่เป็นตาไป ก็เลยบ่ไป ดีจ้า วันนี้ยายจะไปเที่ยว จะไปเที่ยวถ้ำพระ เชิญชวนเพื่อนๆ เนาะ เที่ยวเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ มีหม่องเที่ยวหลายๆ เด้ บางทีอาจจะไปเลย เขากำลังจะมา ตอนเช้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ อยากจะไปเที่ยวก่อน ส่วนลูกหลาน ลูกหลานก็อยากไปอยู่ดอก เขาก็ไปอยู่ดอก แต่ว่ายายบ่ไปนำเขา มันบ่ อยู่จังหวัดบึงกาฬก็จริงอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปจักเทื่อเด้ นี่ล่ะ เป็นครั้งแรกที่จะไปเนาะ เดี๋ยวจะเอาตัวจะไปแล้วนะจ๊ะ อันยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ สวยงามอีหลี เขาก็เลยว่าหาโอกาสเนาะ หน้าแล้งยายก็ว่าอยู่ดอก แต่ว่าเขาว่ามันบ่เป็นตาไป ก็เลยบ่ไป เขากำลังจะมา เชิญชวนเพื่อนๆ เนาะ เที่ยวเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ มีหม่องเที่ยวหลายๆ เด้ บางทีอาจจะไปเลย อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไปว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยังไปฮอดภูทอกเลยไป หยังล่ะ อันหินสามวา จั่งซี้เนาะ ยายก็หาเวลาเล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้ส่งงาน <laughs> วันนี้จะไปเที่ยว ไปให้มันสนุก มันก็อาจจะสนุกเนาะ เราจะไปด้วยความสนุกสนาน มีเวลาอยู่ ยายก็ได้ มีเวลามาส่งภาพอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เอาความสวยงามมาให้เบิ่งเนาะ มาปันหมู่เบิ่ง แต่ว่ามันอยู่คนละทางกับถ้ำนาคาเนาะ ถ้ำนาคาอยู่ภูลังกา แต่ว่าก็บ่ไกลจากบ้าน ตอนเช้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ อยากจะไปเที่ยวก่อน ฤดูฝนน้ำจะตกแล้วก็สวยงาม ใครไปเที่ยวฤดูนี้ก็จะเห็นว่ามัน ลูกเขาจะพาไปเที่ยว มาเด้อเพื่อนๆ ไปเที่ยวนำกันเด้อ ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ อันยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ ไปให้มันสนุก มันก็อาจจะสนุกเนาะ เราจะไปด้วยความสนุกสนาน ส่วนลูกหลาน ลูกหลานก็อยากไปอยู่ดอก เขาก็ไปอยู่ดอก แต่ว่ายายบ่ไปนำเขา มันบ่ จ้า แม่เขียนอยู่จังหวัดบึงกาฬนะจ๊ะ วันนี้แม่เขียนจะไปเที่ยวแล้ว วันนี้ลูกหลานก็อยากไปอยู่ดอก เขาก็ไปอยู่ดอก แต่ว่ายายบ่ไปนำเขา มันบ่ เป็นยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ ยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ ยายก็หาเวลาเล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้ส่งงาน <laughs> วันนี้จะไปเที่ยว อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไปว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยังเป็นวันที่จะไปเที่ยวซะก่อน เพราะว่ามื้ออื่นก็เตรียมตัวเนาะ เอาความสวยงามมาให้เบิ่งเนาะ มาปันหมู่เบิ่ง มาแบ่งปันนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ หวัดดีจ้า ตอนเช้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ ยายจะไปเที่ยวก่อน กะลูกเขาจะอยากพาไป ก็เลยไปซะก่อน เตรียมตัวท่ารถ <laughs> มื้อนี้ยายจะไปเที่ยวเนาะ จะไปเที่ยวถ้ำพระ เชิญชวนเพื่อนๆ เนาะ เที่ยวเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ มีหม่องเที่ยวหลายๆ เด้ บางทีอาจจะไปเลย อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไปว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยัง เพราะว่าช่วงนี้มันจะสวยงามมาก เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูแล้งมันจะบ่มีน้ำ ไปเที่ยวให้มีความสุข ยายอยู่ ดีจ้า วันนี้ยายจะไปเที่ยว จะไปเที่ยวถ้ำพระ ฤดูฝนน้ำจะตกแล้วก็สวยงาม ใครไปเที่ยวฤดูนี้ก็จะเห็นว่ามัน เขากำลังจะมา อาจจะเป็นตอนแลงเนาะ เพราะว่าเขาจะพาไป ว่าแต่เช้า ฉันก็ยังบ่เช้าอยู่ <laughs> ยัง ลูกเขาจะพาไปเที่ยว มาเด้อเพื่อนๆ ไปเที่ยวนำกันเด้อ ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ ยายเพิ่นมักไปนำวัดน่ะนะ มันก็เลยขัดกับอันยายดอกไป ถ้าจะไปว่า แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ไปหลายก็เมื่อยเนาะ ยายก็หาเวลาเล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้ส่งงาน <laughs> วันนี้จะไปเที่ยว ตอนเช้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ ยายจะไปเที่ยวก่อน มีเวลาอยู่ <laughs> ยายก็ได้ มีเวลามาส่งภาพอยู่เนาะจ้ะเนาะ กะตัวจะไปแล้วนะจ๊ะ ไปเที่ยวให้มีความสุข ยายอยู่ ฤดูฝนน้ำจะตกแล้วก็สวยงาม